สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมา เล่าว่าไปไหนมา ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ อยู่นี่แหละ เกิดมันป่วยขึ้นมา 2-3 วันที่แล้วเนี่ยป่วยค่ะ อาการป่วยก็คือ มีไอนิดหน่อย แล้วก็น้ำมูกไหล ตัวก็ไม่ได้ร้อนอะไร พอไปตรวจแล้ว มันเป็น2ขีดค่ะ ก็เลย พอรู้ว่า2ขีดก็อ่อนเพลียเลย วันนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะ ก็เลยจะมา อัปเดตอาการให้เพื่อนๆฟังว่ายังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ มาอัปเดตที่สวนน้อยร้อยความสุข มาดูกันนะคะว่าสวน ยังมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ชมกันเลยค่ะ ตรงนี้ที่ปลูกหอมไว้นะคะ แล้วไปเมืองไทย1เดือน ปรากฏว่ากลับมาหอมยุบหมดเลยค่ะ ก็เลยเอาหอมออก ก็เลยปลูกผักกาดลงไปแทนกำลังงอกค่ะ ข้างบนนี้ดอกไม้ก็ไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ก็ไม่มีคนดูแล มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ข้างบนเนี่ย แต่ข้างล่างก็โอเคอยู่นะคะ ข้างล่างก็ดอกสวยเชียว ยูเรเนียม นี่ค่ะ ดอกสีชมพูก็มี ชมพูอ่อน ชมพูแก่ สีแดง อันนี้ก็ต้นมิ้นท์ค่ะ ต้นมิ้นท์ เปปเปอร์มินต์ กำลังงามเลย อันนี้ต้นสตรอเบอรี่นะคะ โอ้โห ไม่อยากให้เพื่อนได้ดูสตรอเบอรี่นะ กลับมานี่มันแดงติดต้น มันแห้งติดต้นหมดเลย มีเยอะมากค่ะ แต่มันแห้งหมด อันนี้ก็ประกาศโรยไว้นะคะ ข้างบนนี่ ดอกกุหลาบ หอมหอม กุหลาบนี่หอมมากเลย วันนี้แดดร้อนนะคะ แดดร้อนก็เลยต้อง กางร่มไม่เหมือนเดิม อันนี้กุหลาบหนู พอเราไม่อยู่มันก็อย่างว่าไม่มีคนดูแลให้นะคะ ผักชีค่ะ เป็นลูกหมดเลยนะผักชี นี่ก็ต้นดอกไม้ต้น ก็เรียกลินเดบรูทลินเดบรูท ก็เลยนั่นน่ะ โรยประกาศไว้ก็งอกอีก อันนี้ต้นลักเล่ค่ะลักเล่ กำลังออกดอกเลยค่ะนี่ ต้นในนี้ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนี่มีหลายสี บนสีม่วง ออกสีแดงอ่อนๆแล้วก็สีขาว เนี่ยไฮไลท์เนี่ย ดอกลิลลี่นะคะดอกลิลลี่ กำลังออกดอกเนี่ยประคบประงมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ กระถางนี้ก็คือกระถางที่เราปลูกไอ้ ตูนเป็นไอ้เขาเรียกอะไรภาษาไทยจำไม่ได้อีกแล้ว นี่ต้นมันยุบไปค่ะ สะระแหน่ อันนี้สะระแหน่ไทยนะคะนี่ใบใหญ่ใหญ่ยังไม่ได้เก็บกินเลย นี่ดอกกุหลาบ ดกมาก ตอนกลับมานี่มันเป็นลูกหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็กังหันลมที่ลุงซ่อมไปวันนั้นที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่เลี้ยวให้ดูสตรอเบอรี่ ถ้ามันออกลูกเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เสียดายจังเลยมาไม่ทันมัน ลูกมันแห้งลูกใหญ่ด้วยค่ะสีแดงแจ๊ดเลย แล้วมันก็จะออกไหลเห็นไหมคะนี่ไหล เนี่ยออกไหลมาเราก็เดี๋ยวจะเอาไหลมันทำพันธุ์นี่ ต่อได้ละต้นหนึ่งนี่กระถางนี่ต่อไว้แล้ว เอาไหลนี่ฝังไว้กับดินนะคะมีอีกต้นหนึ่ง ก็ทำไว้ เพราะว่ากระถางนี้ก็คือทำไว้ตั้งแต่ปีก่อน ต้นจะงามมากเลย กังหันลมก็สวยมาก ของลุงเขา วันนี้ได้หยุดก็เลยจะมาให้เพื่อนได้ชมกันว่า สวนน้อยร้อยความสุขมันยังร้อยความสุขอยู่ไหม ยังร้อยความสุขอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะ วันนี้ก็จะอยู่ในสวนทั้งวันเพราะว่า มันวิบวับวิบวับไปอยู่ตรงไหนก็จะติดคนเอา เราก็ต้องระวังตัว เราและระวังให้คนอื่นด้วยนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะนี่ต้นนี้นี่ยูเรเนียม ข้างบนก็ไม่แพ้กันนะคะนี่ เสียดายที่เราไม่อยู่นะคะ ถ้าเราอยู่มันจะสวยกว่านี้เยอะ เอาแล้วค่ะ จบไปตรงดอกไม้สวยๆนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ